โยว่าไงวัยรุ่นพบกับเสี่ยยะครับผม วันนี้นำเสนอ 1.9 Blue Power 4 ประตูนะครับ ตัวจวดตัวแรงเลยคันนี้ พบกับเสี่ยยะทั้งที มันต้องมีรถดีรถสวย ไว้ให้ FC กลับบ้านไปทำกินสงกรานต์นี้นะครับผม มาพร้อมกับแม็กเวลลายยางไอยางลายไฟ ลึกๆ เทพๆ แบบนี้หล่อๆ แบบนี้นะครับผม คันนี้รับจบ0 บาท ออกรถ0 บาทซื้อได้ทุกอาชีพครับผม เลขไมล์120,000นะครับ เบิ้ลตัดสับระเบิดโอ้ปัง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 คันนี้ปังมากนะครับ แต่ว่ากล้าเหยียบ เดี๋ยวรถคันนั้นหนามาสีดำครับผม แล้วก็อีแม่ป้ามาสีดากูอีกบ่กล้าเหยียบเลยครับผมหล่อๆแบบนี้ จัดให้วัยรุ่นนะครับผม ทักมา ทักเข้ามา ฟรีดาวน์ฟรีจอง บัตรประชาชนใบเดียว ซื้อได้เลยครับผม เอกสารไม่ยุ่งยาก ทักเข้ามาหาเสี่ยยะ เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ครับผม มาดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องนี่ โคตรซิ่งอะครับผม เครื่องเดิมๆนะครับ หัวแต่เข่ายังไม่ทันได้ล้างนะครับ เดินอะไรมามั่งไม่รู้ ใครมีความรู้คอมเมนต์บอกมาได้เลย เอาคันนี้นะครับ 1.9 4 ประตูปี 2017 นะครับ ราคาขายหน้าโชว์รูมวันนี้ 589,000 บาทนะครับผม ช้าก่อนแคปหน้าจอเสี่ยยะมาละเอาส่วนลดไปอีก 20,000 บาทครับผม และก็รับดอกเบี้ยพิเศษ 0% 12 เดือน ปีแรกลูกค้าผ่อน 7,000 นะครับ หลังจากนั้นผ่อน 10,000 บาทนะครับผม FC เสี่ยยะนะครับ กดไลค์กดแชร์ไปมีเพื่อนมาซื้อมาจองนะครับผม เอาค่าขนมไป 5,000 บาทนะครับผม FC นะครับ คอมเมนต์ทีว่าสุดไหมว่าแจ๋วไหม ชอบหรือเปล่านะครับคันนี้ เดี๋ยวเสี่ยยะแจกเสื้อ FC แฟนเพจไปให้นะครับผม